ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สมเด็จเผ่า วัดอินทรวิหาร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สร้างโดยพระครูสังฆรักษ์ วัดอินทรวิหาร ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ในตำแหน่งเจ้าอาวาส องค์ต่อจากหลวงปู่ภู มวลสารที่นำมาสร้างเป็นมวลสารที่เหลือจากการสร้างพระในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า พระชุดปี แปดห้า นี้นักเลงพระส่วนใหญ่รู้จักกันในนาม พระครูสังฆ์วัดอินทร์ ตัวท่านเองประวัติของท่านแปลกมากตรงที่เป็นพระที่มาที่วัดแล้วมาหาหลวงปู่ภูและบอกหลวงปู่ภูว่าสมเด็จโตให้ฉันมาสร้างพระ ซึ่งหลวงปู่ภูท่านก็เห็นชอบด้วย จึงให้ดำเนินการสร้างพระชุดแรกขึ้นมา โดยเอาแม่พิมพ์เก่าของหลวงปู่ภูมาสร้าง ส่วนรุ่นนี้ใช้เชื้อพระมวลสารดีๆมากมาย พิธีใหญ่ระดับประเทศ มวลสารคือ หนึ่ง ผงวิเศษดั้งเดิมของสมเด็จพระพุทธจารย์ ที่นำมาจากเศษพระพิมพ์สมเด็จที่ชำรุด สอง พระผงตะไบ พระกิ่งวัดสุทัศน์ ครั้งหล่อพระกิ่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สาม ผงสมเด็จที่มอบให้แก่หลวงปู่ภูวัดอินทรวิหารรักษาไว้ สี่ ผงของหลวงพ่อเดิม จังหวัดนครสวรรค์ ห้า ผงวิเศษจากสำนักของพระอาจารย์ต่างๆ ที่ได้รับนิมนต์เข้าร่วมบริกรรมปลุกเสก เป็นต้น รายนามพระเกจิอาจารย์ที่ร่วมพิธีพุทธาภิเษกฉนวนมวลสาร ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หนึ่ง พระเทพเวที วัดสามพระยา สอง พระภาวนาโกศลเถระวัดปากน้ำ สาม พระราชโมลี วัดระฆัง สี่ พระภาวนาวิกรม วัดระฆัง ห้า พระศรีสมโพธิ วัดสุทัศน์ หก พระอาจารย์แฉ่ง วัดบางพัง เจ็ด พระครูวินัยธร วัดสัมพันธวงศ์ แปด พระครูสอน ตัญญประกาศ วัดเกตโปด เก้า หลวงพ่อแทน วัดธรรมเสนราชบุรี สิบ พระอาจารย์พี วัดสวนภู สิบเอ็ด พระครูสุนทร วัดสุทัศน์ สิบสอง พระประหลัดเป่ง วัดกัลยาณิมิตร สิบสาม พระอาจารย์ใบดีกาบัญญัติ วัดสุทัศน์ สิบสี่ พระครูอินทร์สมาจารย์ วัดอินทรวิหาร สิบห้า พระมงคลวิจิตร วัดอนงคาราม มาแทนสมเด็จพระพุทธจารย์นวม รายนามพระเกจิที่ร่วมพิธีพุทธาภิเษกหลังจากพิมพ์พระผงมวลสารให้เป็นองค์พระสมเด็จแล้ว ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มีดังนี้ หนึ่ง หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ สอง หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว สาม หลวงปู่เหรียญวัดหนองบัว สี่ หลวงพ่อช่วงวัดบางแพรกใต้ ห้า หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ หก หลวงพ่อฮะวัดดอนไก่ดี เจ็ด พระประหลัดตังกวยวัดประดู่ฉิมพี แปด หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เก้า หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ สิบ หลวงพ่อสำเนียงวัดเวฬุวนาราม สิบเอ็ด หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง และ สิบสอง หลวงปู่นาควัดระฆัง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่